สวัสดีครับร้าน pro gamer ครับวันศุกร์ที่ 13 นะครับกุมภาพันธ์นะครับก็คลิปนี้คลิปที่ 1 ของวันนี้นะครับนะก็จะเป็นการลองแผ่นเกม PS1 ให้ลูกค้า 1 รายก่อนนะครับนะก็ลูกค้ารายนี้จะสั่งเกม PS1 มา5แผ่นนะครับ5เกมตามนี้นะครับแล้วก็ลูกค้ารายนี้จะมีเกม PS2 ด้วยอีก 6 แผ่นนะครับนะก็เดี๋ยวเกม PS2 จะไปลองที่คลิปถัดไปนะครับเอาเคลียร์ PS1 ก่อนเนาะก็5เกมตามนี้ส่วนอันนี้เป็นของลูกค้าอีกรายหนึ่งที่จะลองในคลิปที่3นะวันนี้จะมี3คลิปนะครับก็คลิปที่1ตัวนี้ PS1 ของลูกค้าชุดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมี PS2 ของลูกค้าเนี่ยรายเนี้ยที่บอก6แผ่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีลูกค้าอีก2รายจะสั่งมา3กับ1นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวจะไปลองอีกคลิปหนึ่งอีกนะครับ นะ ก็ที่เอามาให้ดูเพราะว่ามันมี เป็น Rockman X4 กับ Mega Man X4 นะครับผมจะได้ให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เนาะแต่บางคนก็จะรู้แล้วแหละนะครับนะ พอดีวันนี้หยุดพอดีก็เลยเคลียร์งานได้แต่ก็เยอะนะ <laughs> งานลูกค้ามานะครับก็มีอยู่ตอนนี้มีอยู่3รายนะครับวันนี้นี่ นะครับผมขายอยู่ที่Shopee ที่เดียวนะครับชื่อร้านเนี่ยตามนี้เลยนะครับหา นะครับก็ถ้าใครเห็นบนแอปอื่นนะฮะ Lazada TikTok ไทยมาร์ทอะไรอย่างงี้ผมยังไม่ได้ไปนะครับถ้าเห็นชื่อร้าน Pro Gamer Shop ที่แอปอื่นอันนี้ ไม่ใช่ผมนะอันนี้บอกได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าใครเห็นจริงๆช่วยแจ้งมาบอกผมให้รู้หน่อยก็ดีนะครับผมจะได้รู้ว่ามีคนอื่นแอบจะสวมรอยปลอมแปลงเป็นร้านผมอะไรเงี้ยนะที่แอปอื่นนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเป็นผมเองผมไม่มีนะผมไม่ได้ไปทำ นะครับเพราะว่ามันเป็นแอดมินคนเดียวอะนะครับผมทำงานทั้งหมดคนเดียวไงนะครับแล้วก็คือ มันไปดูแลแบบหลายๆแอปไม่ไหวอะนะครับนะ คือดูแลสั่งเอาดับออเดอร์ส่งของอะไรเนี่ยมันทำหลายๆแอปแล้วมัน ผสมปนเปไปหมดแล้วมันไม่ไหวนะถ้าทำคนเดียวนะครับ นะเพราะว่าอย่างที่บอกแผนมันทำตามสั่งนะฮะทำเสร็จแล้วก็ต้องไปส่งด้วยนะครับแล้วมันต้องใช้เวลานะถ้ามันมีหลายแอปแล้วโอ้โห คนนู้นก็สั่งคนนี้ก็สั่งมันก็ไม่ไหวก็เลยเปิดรับแอปเดียวแล้วกันอะไรเงี้ยนะครับเนาะ นะก็ถ้าใครเห็นมีไปส่อง Lazada หรือ TikTok แล้วเห็นมีชื่อร้านผมอ่ะอันนั้นไม่ใช่ร้านผมนะแล้วก็รบกวนขอให้แจ้งเข้ามาก็ยังดีนะเป็นเบาะแสเป็นอะไรนะผมจะได้ไปดู นะครับ นะผมก็ไม่ได้เข้าไปดูเหมือนกันที่แอปอื่นว่ามันมี ร้านแต่มันเคยมี นะ มันเคยมีคนที่แอบอ้างมาเป็นร้านผมมีอยู่นะมันจะมีเป็นเว็บข้างนอกนะที่เจอเคยเจอคือเว็บข้างนอกแล้วก็เว็บไอใน เว็บใน Shopee เนี่ยแหละเจออยู่เจออยู่ครั้งหนึ่งนะเป็น Pro Gamer Shop สีดำ <laughs> นะ เฮ้ยโอ้โหมันโยนระเบิดข้ามมา เฮ้ยโอ้โห กระโดดไม่ทันนะอันนี้นะครับอันนี้ผมขออาจจะลองไม่มากนะเนื่องจากรายนี้เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะครับเนี่ยสั่งเข้ามาทีก็เนี่ยรอบนี้สั่งมา11แผ่นเนาะเป็นเกม PS1 5เกม PS2 6นะครับ ครั้งก่อนหน้านี้ก็มีสั่งอยู่นะครับงานเนี่ยผมลองให้แบบนี้เขาก็รู้เรื่องแล้วแหละว่าแผ่นมันเล่นได้แผ่นมันใช้ได้นะครับเนาะ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาก็คือลูกค้า ที่เพิ่งสั่งเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยยังไม่เคยรู้ยังไม่เคย ดูอะไรเงี้ยนะครับนะ แล้วผมจะได้รีบทำงานให้เสร็จด้วยปิดงานให้ทันวันนี้ด้วยนะวันนี้ก็ลูกค้ารายนี้11ละ11แล้วก็มีลูกค้าอีกรายหนึ่งอีก3นะครับเกมเพย์1 3เกมแล้วก็อีกรายหนึ่งเกมเพย์1เกมหนึ่งก็เป็น4 4 4กับ11ก็15แผ่นเนาะวันนี้ นะครับ ก็มีลูกค้าไม่ใช้โค้ดเข้ามารายหนึ่งนะ มีลูกค้าไม่ใช้โค้ดเข้ามารายหนึ่ง อ้าวเนี่ย แผ่นนี้ทำไมไม่ยอมเข้า มันใส่ไม่ดีไม่หมุนไม่หมุน แผ่นไม่หมุน มันอาจจะวางไม่ลงบล็อกหรืออะไร มันหมุนสักพักหนึ่งแล้วมันหยุดอ่ะ นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมกลับมา test แผ่นนี้ให้อีกทีหนึ่ง นะ เนี่ยอันนี้เข้าได้ละเนาะตะกี้มันไม่หมุนไม่หมุนมันก็เลยคือมันก็ไม่อ่านนะมันก็ยังค้างอยู่ตรงนี้ไปเลย นะเครื่องมันไม่ยอมหมุนแผ่น นะอันนี้หมุนหมุนแล้วก็อ่านเข้าได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม test ซ้ำให้นะ อันนี้ นะครับ เนี่ยก็เข้า ถ้ามันติดแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาแหละนะก็คือเข้าเกมได้ปกติแต่มันอาจจะมีปัญหาตรง track แรกหรือเปล่า นะ หมายถึงว่าปัญหาเครื่องผมอะเริ่มอ่าน track แรกของเกมแล้วมีปัญหาไม่ยอมเข้าเกม แต่ปกติมันจะอ่านหมุนจะหมุนนะหมุนแต่มันอ่านไม่ได้ไงถ้าเป็นปัญหาหัวอ่านไอ้นี่มันไม่หมุนเลยนะ มันหยุดนิ่งเลยแผ่น นะแต่อันนี้ก็คือเนี่ยเล่นได้ปกตินะครับเนี่ย นะ เข้าประตูไป เดี๋ยวไงเดี๋ยวเทสซ้ำให้ นี่ นะ นี่ เทสซ้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยว test อีกทีหนึ่งนะ น่าจะวางแผ่นไม่ตรงบล็อกมันเหมือนกับมันหมุนแล้วมันไม่ตรงบล็อกมันก็เลยหยุดหมุนนะ กดแผ่นลงไปไม่ตรงล็อก เนี่ยนะ น่าจะเข้าได้แล้วแหละไม่น่ามีปัญหาอะไร เนี่ยนะเข้าได้ละ เกม นะครับเดี๋ยว ผมเปลี่ยนไปแผ่นนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับไปเทสอีกรอบหนึ่ง นะถ้ามันเข้าได้ปกติก็ไม่มีปัญหาแล้วแหละนะแผ่นไม่ได้มีปัญหามีปัญหาตอนจังหวะเปิด แผ่นเท่านั้นแหละ นี่นะครับนะ ผมมีความรู้อันนึงจะมาแบบเล่าให้ฟังเนาะ จะเป็นความรู้เรื่องของเหรียญ เงินน่ะเหรียญ ที่เป็นเหรียญแบบเหรียญบาทเหรียญ5 บาทเหรียญ2 บาทเหรียญ10 บาทอะไรเงี้ยนะจะมาเล่าให้ฟัง นะครับเดี๋ยวก่อน คือมันจะมีประเด็นที่แบบว่า บางที่เขาไม่รับเหรียญนะไม่รับเหรียญ แบบเนื่องจากแบบ มันต้องมานับกันอะนะสมมุติว่าเหรียญกองหนึ่งถุงหนึ่ง100อย่างเงี้ย100 บาทอย่างเงี้ย นะ บางทีว่าต้องมานับมันว่านับมา100 บาทจริงหรือเปล่าบางคนเขาจ่ายเป็นเหรียญไง200 300อย่างเงี้ย จ่ายเป็นเหรียญถุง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 นะแล้วทีเนี้ย มันไปเกิดประเด็นนะครับมันไปเกิดประเด็น นะ มันไปเกิดประเด็นตรงที่ว่า เขาจะมีเป็นร้านค้าขายของนะเป็นร้านค้าขายของซึ่งร้านค้าขายของอ่ะบางทีจะรับเหรียญ จากลูกค้ามาเยอะนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ไปแลกที่ไหนนะบางทีเขาไม่ได้แลกไปไหนหรือบางทีที่บอกเอาไว้เป็นเงินทอนมันก็เหลือนะบางทีเอาไว้เป็นเงินทอนมันก็เหลือเฟือนะครับคือเหรียญบางทีลูกค้าบางวันก็ให้มาเยอะเนาะก็แบบมันก็เหลือ เขาก็เลยไม่รู้จะเอาเหรียญไป ไปไอแบบทำยังไงกระจายให้มันยังไงให้มันหมดเขาก็เอาไปจ่ายให้เซลล์ขายของเซลล์ของ เซลล์ที่มาส่งของอะไรเงี้ยนะครับนะ เขาก็ซื้อของกับเซลล์แล้วก็จ่ายด้วยเหรียญทีนี้เซลล์ก็เขาก็ขี้เกียจนับนะ ก็เกิดเหมือนก็มีประเด็นกันว่าขี้เกียจนับแบบว่าจ่ายมาเป็นเหรียญเนี่ย300อย่างเงี้ยเขาเซลล์ก็บางทีก็เราก็เข้าใจนะว่าเซลล์บางทีเขาก็ไม่มีเวลานะครับเขาจะส่งของเสร็จเขาจะเก็บเงินแล้วเขาไปส่งที่อื่นต่อแล้วมันต้องมานั่งนับเดี๋ยวแล้วร้านเจอร้านที่จ่ายมาเป็นเหรียญอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ต้องมานั่งนับนะเพราะว่าถ้าเหรียญมันขาดไปก็คือการขาดทุนของเซลล์เขานะฮะเนาะเขาก็ต้องมานั่งนับนะว่า เหรียญถุงนี้มันครบ100จริงไหมอะไรเงี้ยครบ100เหรียญจริงไหมนะ เนาะอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ ถ้าเป็นเหรียญ10มันก็รับนับง่ายนะ10เหรียญก็คือ100ละนะเหรียญ10ไม่เคยมีปัญหามันจะไม่มีปัญหาพวกกับเหรียญบาทเหรียญ2บาทอย่างเงี้ยที่มันต้องกว่าจะนับ100 100เหรียญอย่างเงี้ยนะครับมันก็โอ้โหนานนะฮะ นะมันก็เลยมีประเด็นเกิดขึ้นตรงที่ว่าเซลล์บางคนปฏิเสธการรับเหรียญจากร้านค้า เวลาร้านค้าจ่ายเงินนะครับ ซึ่งผมก็ไปดูก็มีมันก็เลยกลายเป็นข้อถกเถียงอะไรกันแล้วก็มีคนมาสรุปให้ฟัง นะครับ มีคนมาสรุปให้ฟังอันนี้โอเคนะ เดี๋ยวผมกลับไป Dino Crisis รอบหนึ่งก่อน นะก็มีคนมาสรุปให้ฟัง ถ้ามันเป็นธนบัตรนะธนบัตรมันจะเขียนไว้เลยตรงธนบัตรว่าธนบัตรสามารถชำระได้หนี้ได้ตามกฎหมายอันนี้ก็คือถ้าจ่ายด้วยธนบัตรยังไงก็จ่ายได้ชำระได้นะมันบังคับเลยนะครับอันนี้เพราะว่ามันเขียนไว้ที่ธนบัตรเลยนะเป็นสามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายอะไรเลยนะครับก็คือยังไงก็ต้องรับปฏิเสธการรับธนบัตรไม่ได้ไงตรงนี้อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วอย่างเช่นจ่ายแบงค์พันให้ไปทอนอย่างเงี้ย มันสามารถจ่ายได้คนจ่ายเขาสามารถจ่ายได้นะครับจ่ายแบงค์500ให้ทอนอะไรเงี้ยจะมาปฏิเสธรับมันไม่ได้อันนี้นะอันนี้เนาะถ้ามันเป็นแบงค์อ่ะมันโอเคนะครับก็มัน ถึงแม้ว่าจะซื้อของบาทหนึ่งแล้วจ่ายแบงค์พันอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้ตามกฎหมายเลยอันนี้เนาะถ้ามันเป็นธนบัตรนะส่วนเหรียญเนี่ยเขาก็บอกมันมีข้อกฎหมายเหรียญนะครับการชำระเงินด้วยเหรียญ มีนะ อันนี้คือมันเป็นกฎหมายข้อแล้วเขาบอกว่ามันจำกัด คือไม่สามารถชำระเหรียญแบบซื้อของ1,000นะสมมติว่าซื้อของ1,000ต้องจ่าย 1,000 บาท คุณไม่สามารถชำระด้วยเหรียญบาท 1,000 เหรียญให้เขาได้ยกเว้นแต่ว่าทางนู้นยินยอม ยกเว้นว่าทางนู้นเขายินยอมที่จะรับเป็นเหรียญ คุณบอกเขาไว้ก่อนว่าเราจะจ่ายด้วยเหรียญบาท 1,000 บาทอะไรเงี้ยถ้าเขายินยอมแล้วเขานับเขาอะไรก็โอเคนะครับมันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเขาไม่ยินยอมมัน มีข้อกฎหมายรองรับอยู่ผมก็เพิ่งรู้ นะ เขาบอกมันมีจำกัดนะครับมีจำกัดการใช้แต่ละเหรียญ นะ นะอันนี้โอเคแล้วนะติดแล้ว
The Cretaceous way of walking.
นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดู Rockman X4 ก่อน เอา X5 ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเทียบ X4 ตอนท้าย นะคือถ้ามันเป็น Rockman นะครับ มันจะมี movie มีแอนิเมชันมีเพลงประกอบนะครับแต่ถ้ามันเป็น Mega Man มันจะดูดเสียงไปตัดเสียงไปนะครับคือมันจะติดเหมือนกับเป็นปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงอนิเมะของทางญี่ปุ่นเขานะเมื่อเป็นเวอร์ชันอเมริกามันจะไม่มีเพลงอนิเมะนะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูแต่ถ้ามันเป็น Rockman มันจะมีนะครับตั้งแต่ X3 X4 X5 X6 ของ PS1 เลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นทุกภาคเลยนะถ้ามันเป็น Mega Man มันจะไม่มี นะ เดี๋ยวผมหาไอ้ข้อมูลก่อนผมก็ไม่ได้ save ข้อมูลมานะ ไอ้ข้อมูลเหรียญกระสาบอะไรน่ะ ต้องหาไงวะ เนี่ยมันจะมีเพลงอนิเมะอย่างเงี้ยนะครับนะ เนี่ยมันจะมีเพลงอนิเมะ ถ้ามันเป็นเมกาแมนมันจะไม่มีเพลงตัวนี้มันจะเป็นเสียงทำนองแทนนะครับเดี๋ยวผมจะให้เทียบนี่มันจะมี นี่ มันจะมีข้อกฎหมายนะครับเห็นหลายอันเลยนะเขาก็จะลงไว้เนี่ยแต่เหมือนกันเลยนะครับเขาเนี่ยมันเป็นชำระหนี้ด้วยเหรียญกระสาบ นะครับ มันก็แปลกดีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นเหรียญ10อย่างเงี้ยสามารถชำระหนี้ได้ครั้งละไม่เกิน 1,000 บาทนะถ้าเกินคือคุณต้องจ่ายเป็นอย่างอื่น ก็คือห้ามถ้าจะจ่ายด้วยเหรียญ10ห้ามเกิน100เหรียญไงก็คือมูลค่า 1,000 บาทนะถ้าจะจ่ายด้วย25สตางค์หรือ50สตางค์ต้องไม่เกินครั้งละ10บาทเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่นะถ้าเป็นเหรียญบาท นะ รวมเหรียญ2บาทด้วยป่ะ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะเหรียญบาทอย่างเดียวมันยังไม่อันนี้ไม่มีเหรียญ2บาทป่ะ อันเหรียญบาทก็ไม่เกิน500นะครับเหรียญ5ก็ไม่เกิน500โอ้ยทำไมเหรียญ5มัน ไอ้นั่นวะนี่เหรียญ5ป่ะวะเนี่ยหรืออันนี้เหรียญ2บาทวะ ลองดูอันอื่น เนี่ย ถ้าเป็นเหรียญ25สตางค์เหรียญ50สตางค์ไม่เกิน10บาท เนี่ยเหรียญบาทเหรียญ2บาทเหรียญ5บาทไม่เกิน500แล้วก็เหรียญ10ไม่เกิน1,000อ๋อเนี่ยนะครับ นะก็เลยไปตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้คนที่รับนะมันจะได้ไม่ต้องมานั่งนับกันโอ้โห หูดับตับไหมเนาะ นะ ก็คือให้ชำระตรงเท่านี้ถ้าเกินน่ะอันเนี้ย ก็ คนรับสามารถปฏิเสธได้ด้วยกฎหมายไงนะครับว่าคุณเขากฎหมายเขาให้คุณไม่เกินอะไรเนี้ยนะครับนะ ก็คือมันไปมีปัญหาที่บอกร้าน เขาจะจ่ายด้วยเหรียญให้เซลล์ทีนี้เขาเซลล์บางคนที่บอกจ่ายด้วยเหรียญหมดเลยเขาก็ปฏิเสธเขาไม่อยากจะรับนะครับพอไม่อยากจะรับกลายเป็นว่าร้านไปบังคับเซลล์นะบอกว่าถ้าเซลล์คนไหนไม่รับเหรียญของทางร้าน จะไม่สั่งซื้อของกับเซลล์นั้นอีกต่อไป นะร้านก็จะปฏิเสธไม่ซื้อของกับเซลล์อีกต่อไปนะก็คือเหมือนกับไปบังคับให้เซลล์รับของเนี่ยก็เลยเหมือนกับพอเซลล์เขาเดือดร้อนก็ต้องมานั่งนับเหรียญ <laughs> นั่งนับอะไรเขาก็เลยไปปรึกษาไปแบบกลุ่มอะไรดูหาทางแก้ปัญหาดูปรากฏว่ามันมีกฎหมายข้อนี้ขึ้นมานะ มันก็เป็นการโอเคนะที่มันแบบมันนับแล้วมันไม่เป็นจำนวนแบบที่มันไม่มากไปน้อยไปอ่ะมันกำลังพอดีนะไอ้ที่ข้อกฎหมายมาเนาะคือมันนั่งนับเหรียญไอ้เหรียญ10อย่างเงี้ยไม่เกิน1,000มันก็โอเคอยู่ถ้ามันเกินกว่านั้นคือคุณต้องจ่ายเป็นอย่างอื่นมาแทน นะ ต้องมีธนบัตรบ้างอะไรเงี้ยหรือต้องเป็นเหรียญอื่นบ้างอะไรเงี้ยเนาะ นะก็จะมีเนี่ยตามนั้นนะครับเนาะ ก็ผมก็ว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาเล่าให้ฟังอันนี้โอเคนะ X5 นะครับเรียบร้อยนะ ทีนี้ไปดู X4 นะครับ นี่ มันก็จะมีแอนิเมชัน ถ้าเป็น Rockman X4 ของร้านผมมันจะมี2แพ็กเกจนะครับมันจะมีแพ็กเกจที่เป็น standard นะครับก็คือเหมือนกับถ้าเป็นแผ่นแท้มันก็คือจะได้แผ่นเกม Rockman X4 อย่างเดียวนะฮะส่วนแพ็กเกจตัวนี้มันจะเป็นแพ็กเกจ Special Limited Pack เห็นไหมมันจะเขียนอยู่ ซึ่งตัวเนี้ย ถ้ามันเป็นแผ่นแท้ มันจะต่างกับตัวไอตัวธรรมดาแพ็กเกจธรรมดา มันจะต่างแค่ มันแถมหุ่น figure Rockman X ด้วยนะครับตัวหนึ่งแล้วก็แผ่นเกมมันจะเป็นตัวนี้แต่แผ่นเกมปกมันก็จะที่บอกปกมันก็จะเขียนเป็นตัวนี้ นะ แล้วก็รหัสแผ่นมันก็จะคนละรหัสเนี่ยมันจะมีเพลงแอนิเมชัน นะ รหัสแผ่นมันจะเป็นรหัสแผ่นคนละรหัสกับตัว standard version แต่ข้างในเนี่ยพอเปิดเข้ามาเหมือนกันเดะนะครับแค่รหัสแผ่นข้างในต่างแค่นั้นเองเขาใส่รหัสแผ่นต่างแล้วก็ของแถมของแผ่นแท้ต่างแค่นั้นเอง นะแต่ข้างในเหมือนกันแล้วก็ปกมันก็จะต่างกันอยู่ นะมันก็จะมีคาดคำว่า limited นะแล้วก็รหัสแผ่นมันก็จะเป็นไอ้นี่นะ รู้สึกไอ้ standard จะเป็น902มั้งนะถ้าเป็นไอ้901จะเป็น limited เนี่ยมันจะเขียนไว้หมดเลยนะ901นะครับไอ้ปกข้างในผมก็มีนะมันก็จะเป็น901เหมือนกันนะถ้าเป็น standard มันจะเป็นปก902นะครับแล้วก็แผ่นก็จะข้างในก็จะเป็นรหัส902เหมือนกันนะแต่เหมือนกันเปิดมาแล้วก็เหมือนกัน นะครับ ลองไปหาดูได้นะผมขี้เกียจหาว่ะ เคยหาให้ดูอยู่นะครับว่าไอ้ Rockman ไอ้ Rockman X4 Standard เดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ Special Limited Pack เนี่ยเจอไหม เนี่ยมันจะเป็นกล่องเบลเลอร์เลยอ๋อ Sega Saturn ก็มีเหมือนกัน กล่องใหญ่เนี่ยแล้วมันจะมีเนี่ยเป็น figure Rockman ให้ประกอบ นะ เนี่ยจะประมาณอย่างเงี้ยของ Play 1ก็เหมือนกันมีรูปให้ดูปะ ผมเคยเห็นมันมีรูปอยู่คนหนึ่งลงรูปเป็นกล่อง เนาะ เป็นกล่องมีตัว figure ยืนอยู่อะ ที่มันเป็นเวอร์ชัน Play 1แต่ก็จะคล้ายๆกับของไอ้ Sega เนี่ย นี่มั้งเนี่ยเนี่ยของ Play 1เนี่ยแต่นี้มีแต่กล่อง มันไม่ได้ถ่ายแกะให้ดูเอาเนี่ย มันจะเป็นหุ่น figure แต่นี้ก็เวอร์ชัน Sega Saturn ที่เขาถ่ายเวอร์ชัน แผ่น Play 1ไปไหนวะไม่เจอละแต่คือประมาณเนี้ยมันก็แค่นี้มันมีกล่องข้างในไงแล้วก็ข้างในก็จะมี figure แล้วก็แผ่นเกมนะครับเนี่ยก็จะตามที่เห็นไอของ เวอร์ชันไอ เวอร์ชันใน Sega Saturn เนี่ยมันก็จะมีแผ่นเกม Sega Saturn Rockman X4 แล้วก็ตัวกล่องมันแล้วก็ข้างในมันก็จะมี figure นะก็ประมาณเนี้ยนะครับนะ คือมันต่างแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเป็นตัวแผ่นเปิดมาปุ๊บเหมือนกันมันไม่ได้มีอะไรต่างนะ เนี่ยแต่อย่างที่บอกถ้ามันเป็นไอ้ Rockman มันจะมีแอนิเมชันนะจะมีเป็นเพลงแอนิเมชัน นะครับทุกอันเลยนะครับ X3 ก็มี X4 ก็มี X5 ก็มี X6 ก็มีนะ เนี่ย นี่เดี๋ยวเข้าเกมหน่อยนะ ก็บางคนก็เลยชอบซีรีส์ความเป็นซีรีส์ Rockman มากกว่า Mega Man นะเพราะว่าเนี่ยจริงๆผมชอบความเป็นแอนิเมชันของมัน นะครับ นะ รู้สึก Rockman 8 ก็เป็นเหมือนกันนะ Rockman ธรรมดาภาค 8อะที่เพลงของเพลงหนึ่งอะถ้ามันเป็น Rockman มันจะมีแอนิเมชันแต่ถ้ามันเป็น Mega Man 8 โดนตัดเหมือนกัน นะแอนิเมชันมันก็โดนตัดไปเหมือนกัน นะ นะ เนี่ยนะครับแล้วเมื่อกี้ก็เห็นเพลงไปแล้วนะทั้ง X5 X4 นะครับ เนี่ยทีนี้อันเนี้ยผม ก่อนจบเนี่ยผมเปิดไอ้นี่ให้ดูเทียบกันนะ เนี่ยถ้ามันเป็นเมกาแมนมันจะไม่มี นะมันจะมีเพลงทำนองเหมือนกันแหละแต่มันดูดเสียงไปนะครับมันจะไม่มีเสียงร้อง นะบางคนก็เลยไม่ชอบ นะครับ ไม่รู้เพลงตอน ending ด้วยหรือเปล่า เพลงแอนิเมชันตอนจบ ending อ่ะ ตอนเคลียร์ น่าจะมีด้วยมั้ง แล้วมันก็โดนถ้ามันเป็นเวอร์ชันไออเมริกาก็จะไม่มี เนาะ เดี๋ยวผมมาเปิดแผ่นนี้มาเปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวผม test แผ่นนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่ ทำคลิปลองแผ่นให้ลูกค้ารายนี้นะครับเดี๋ยวก็ test อีกทีหนึ่งให้ นะ เนี่ย เพลงมันจะไม่มีนะถ้าลองฟังแต่ทำนองอะไรเหมือนกัน เนี่ยแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็น Mega Man X4 มันจะไม่มีเสียงร้อง เนี่ยมันจะไม่มีเสียงร้อง แอนิเมชันก็ตัวเดียวกันนะมันเปลี่ยนเสียง ไม่มีเสียงร้อง มีแต่ทำนอง เนี่ยมันมีแต่ทำนอง นะก็หลายๆคนก็เลยไม่ชอบ <laughs> มันมีแต่ทำนองเนาะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะไป test เล่นข้างในคลิปของเขาแล้วกันนะครับนะอ่ะอันนี้คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมต้องทำงานต่ออีกนะครับวันนี้ก็เยอะอยู่15แผ่นนะก็เดี๋ยวอันนี้เคลียร์ไปแค่5แผ่นเองนะถ้าไม่รวมอันนี้นะครับเนี่ยเคลียร์5แผ่นของลูกค้ายังเหลือต้อง10แผ่นนะครับ นะก็เหลืออีก2คลิปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้โอเคแล้วนะ